ยาวเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนแรกว่าจะเดินมาดูเฉยๆ เห็นเขายาวออกมาก็ ผักบุ้งไฟแดงนี่อร่อยนะเนี่ย จ้ะ มันแรงขนาดไหนเพื่อนๆ ดูหน้าคนเก็บหน่อยจ้า นี่ ได้น่าจะได้จานหนึ่งเนาะ ผัดผักบุ้ง น่าจะได้จานหนึ่ง ผักบุ้งจ้า ผักบุ้ง มาดูผัก เมื่อวานนี้โดนฝนทั้งวัน กลางคืนก็เลยชื่นใจไง ถอดยอดใหญ่ ได้มาแล้ว ได้น่าจะได้จานหนึ่งเนาะ ผัดผักบุ้ง น่าจะได้จานหนึ่ง ก้มๆเงยๆ อายุเยอะแล้ว ก้มๆเงยๆ อายุเยอะแล้ว ถอดยอดยาวเลย ค่อยๆเก็บไป ดูหน้าคนเก็บหน่อย ดูหน้าคนเก็บหน่อยนะคะ ดูวิวไปด้วย จานหนึ่งนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไปผัดก่อนจ้ะค่ะ คืนหนึ่ง เขาก็ได้รับน้ำฝน เขาก็ ถอดยอดออกมาค่ะ คืนหนึ่ง เขาก็ได้รับน้ำฝน เขาก็ ถอดยอดออกมา ก็จะเยอะอยู่นะคะ เอาแต่ยอดเนี่ย ไปผัดผักบุ้งไฟแดงกิน ดูสิคะเพื่อนๆเดิมทีเขาก็แห้งนะคะ แต่โดนฝน อะไรถอดยอดยาวเลย โดนฝนไป พอรู้สึกจะเวียนหัวหน่อย <laughs> ยังผ่านความร้อนมาไม่นาน เยอะค่ะเพื่อนๆ เยอะมากกำลังงามเลย โดนฝนเมื่อวานนี้ค่ะ ยาวเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนแรกว่าจะเดินมาดูเฉยๆ เห็นเขายาวออกมาก็ ผักบุ้งจ้า ผักบุ้ง มาดูผัก วันนี้จะตกอีกไหมเนาะฝน เยอะค่ะเพื่อนๆ เยอะมากกำลังงามเลย โดนฝนเมื่อวานนี้ค่ะไป พอรู้สึกจะเวียนหัวหน่อย <laughs> ยังผ่านความร้อนมาไม่นาน ผักบุ้งไฟแดงนี่อร่อยนะเนี่ย มันแรงขนาดไหนเพื่อนๆก็จะเยอะอยู่นะคะ เอาแต่ยอดเนี่ย ไปผัดผักบุ้งไฟแดงกิน ผักบุ้งจ้า ผักบุ้ง มาดูผัก ค่อยๆเก็บไป ดูหน้าคนเก็บหน่อย ดูหน้าคนเก็บหน่อยนะคะ ดูวิวไปด้วย ว่าจะเอาจานหนึ่งค่ะ เมื่อวานนี้โดนฝนทั้งวัน กลางคืนก็เลยชื่นใจไง ถอดยอดใหญ่ ได้มาแล้ว จานหนึ่งนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไปผัดก่อนจ้ะ เก็บไปก็ผัดเลย ไม่ต้องหั่นค่ะเพื่อนๆ ผัดแบบนี้เลย ยาวเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนแรกว่าจะเดินมาดูเฉยๆ เห็นเขายาวออกมาก็เลยนะคะ จะสีจะไม่เหมือนกันค่ะ เก็บผักบุ้งอีกแล้ววันนี้โดน หลังฝนตก เก็บไปก็ผัดเลย ไม่ต้องหั่นค่ะเพื่อนๆ ผัดแบบนี้เลย ดูสิคะเพื่อนๆเดิมทีเขาก็แห้งนะคะ แต่โดนฝน อะไรถอดยอดยาวเลย โดนฝนนะคะ สวยไหมคะ ว่าจะเอาจานหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว่าจะเอาจานหนึ่งค่ะ เมื่อวานนี้โดนฝนทั้งวัน กลางคืนก็เลยชื่นใจ ถอดยอดใหญ่ ได้มาแล้ว ยาวเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนแรกว่าจะเดินมาดูเฉยๆ เห็นเขายาวออกมาก็ ก้มๆเงยๆ อายุเยอะแล้ว จานหนึ่งนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไปผัดก่อนจ้ะ น่าจะได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ นี่ เก็บไปก็ผัดเลย ไม่ต้องหั่นค่ะเพื่อนๆ ผัดแบบนี้เลยค่ะ คืนหนึ่ง แล้วก็ได้รับน้ำฝนเขาก็ ถอดยอดออกมา ดูสิใบหยิกหมดเลย เนี่ยเพิ่งจะถอดยอดยาว เดี๋ยวเอากองไปก่อน เพราะว่าดูจะเยอะอยู่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ได้น่าจะได้จานหนึ่งเนาะ ผัดผักบุ้ง น่าจะได้จานหนึ่ง ไม่ต้องเอายาวเอาแต่อ่อนๆแบบนี้ ค่อยๆเก็บดูสิใบหยิกหมดเลย เนี่ยเพิ่งจะถอดยอดยาว เดี๋ยวเอากองไปก่อน เพราะว่าดูจะเยอะอยู่ เยอะค่ะเพื่อนๆ เยอะมากกำลังงามเลย โดนฝนเมื่อวานนี้ค่ะ ก้มๆเงยๆอายุเยอะแล้ว ว่าจะเอาจานหนึ่งค่ะ เก็บไปก็ผัดเลย ไม่ต้องหั่นค่ะเพื่อนๆ ผัดแบบนี้เลย เมื่อวานนี้โดนฝนทั้งวัน กลางคืนก็เลยชื่นใจไง ถอดยอดใหญ่ ได้มาแล้ว หน้าคนเก็บหน่อยจ้า